ต้นข้ามเป็นคนดู มีปูมาสังเกตการณ์ลำโพงก็คือต้นตาลลำโพงก็คือต้นตาลเสียงหวานเหลือเกินคันนาก็คือเวที เวทีก็คือคันนาก้านกล้วยมาเป็นกีตาร์ก้านกล้วยมาเป็นกีตาร์เอาไม้คืนมาเป็นไมโครโฟน บางคนก็เป็นหางเครื่อง หางเครื่องทยอยกันมา บางคนก็เคาะกลาง บางคนก็เคาะกะลามีดอกชบาเป็นพวงมาลัย สมชายเป็นคนตีกลอง สมปองเป็นน้องสมชาย นักร้องก็มีมากมายโฆษกก็มีมากมาย สบายสบายสนุกจริงๆ
มองแล้วเนี่ย เออไม่มีอะไรกัน เฮ้ยแก มานั่นดิ เหมือนคนบ้าเลยนะถือของเต็มไปหมดเลยอะ บ้าไม่ใช่หรอกฉันว่าเขาปัญญาอ่อนมากกว่าแก เออเขาว่างั้นแหละ คนอะไรตลกอ่ะเล่นของเล่นเป็นเด็กฉันก็คงไม่ทำอ่ะ บ้าได้อีกอ่ะ เออไม่อายเลยนะเว้ยจ้า
ผมปัญญาอ่อนนั่นเหรอ ย้อนกลับไปตอนที่เจ้านายกำลังด่าผม
คุณทำงานแย่มาก คุณรู้ตัวไหม ดูงานนี่สิ นี่มาอะไรกัน ที่ผมเลื่อนตำแหน่งให้คุณเป็นผู้จัดการทั่วไป เพราะอะไร คุณรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
เพราะผมเป็นคุณทำงานดี แต่ดูสิ นี่มันอะไรของคุณ โถ คุณมันห่วย
ผมไม่ได้ห่วยขนาดนั้นหรอกนะ แต่เพราะเวลาเปลี่ยน ตำแหน่งมันก็เปลี่ยนกันได้ ทำให้ผมต้องทำงานหนักขึ้น ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ชีวิตแย่ๆก็ตามมามากมาย
นี่มันอะไรของคุณ คุณมันห่วย
มันทำให้ผมเหมือนคนไร้วิญญาณ ผมคิดว่ามันอะไรกันนักกันหนา แต่เอ๊ะ นั่น ผมก็ได้รู้ว่าสิ่งที่ผมลืมไป มันก็คือวัยเด็กที่แสนสนุกสนาน ของผมนั่นเอง คนเราพอโตเป็นผู้ใหญ่มากเท่าไหร่ วัยเด็กก็มักจะจางลงเรื่อยๆ ถ้าทุกคนสามารถจำวัยเด็กที่แสนสนุกสนานของพวกเราได้ พวกเราก็สามารถอยู่กับสังคมแห่งความเครียดได้อย่างมีความสุข
ฝืนคม เหมือนคนไม่มีน้ำตาฝืนทน กับความช้ำของวันวาน กับเรื่องราวที่ผ่านมา
เมื่อทุกสิ่ง วกวนข้างในหัวใจทุกคำยังตอกย้ำทำลายใจ ว่ารักคงไม่กลับมาอีกแล้ว
เปลี่ยนวันที่ใจนั้นเปลี่ยนวันที่คนหนึ่งคนทิ้งกัน วันที่เธอต้องกลืนต้องเก็บวันที่ทรมานวันที่เกินจะทนรับมันเอาไว้
อยากจะร้องบ้างไหมร้องให้กับมันสักที ร้องสักครั้งร้องพอให้มีน้ำตามาแบ่งเบา ร้องจนกว่าจะลืมเรื่องราว Now now now
เมื่อรักเปลี่ยน เหลือเธอที่ยังเหมือนเดิมหัวใจ ในเพียงไหนที่เฝ้าคอย แต่รักคงไม่กลับมาอีกแล้ว
ปล่อยวันนี้เธอก็ปล่อยวันนี้เธอเข้าใจสักที วันที่โลกทั้งใบนั้นเปลี่ยนเธอก็คงต้องปล่อยพอสักทีอย่าทนรั้งมันเอาไว้ อยากจะร้องก็ร้องร้องให้กับการร่ำลา ร้องสักครั้งร้องให้กับคนที่คงไม่กลับมา ร้องจนกว่าจะหมดน้ำตา แล้ว
ก็ปล่อยให้ใจร้องสักครั้งร้องจนกว่ามันจะชินและชาร้องครั้งนี้ร้องให้กับรักและวันเวลา ให้หยดน้ำตามันลบภาพในหัวใจ
ปล่อย วันนี้เธอแค่ปล่อยพอเสียทีอย่าทนรั้งมันเอาไว้ มา
อยากจะร้องก็ร้องร้องให้กับการรำลา ร้องสักครั้งร้องให้กับคนที่คงไม่กลับมา ร้องจนกว่าจะหมดน้ำตา ก็ปล่อยให้ใจร้องสักครั้งร้องจนกว่ามันจะชินและชาร้องครั้งนี้ร้องให้กับรักและวันเวลา ให้หยดน้ำตามันลบภาพในหัวใจ วันนั้นสิ่งนั้นจะรั้งไว้ทำไม
วันนี้พรุ่งนี้ความฝันยังยาวไกล
ความรักมันนานให้เรียนรู้มันเอาไว้
สุดท้ายชีวิตมันสวยงามเพียงใด
วันนี้เธอแค่ปล่อย
พอน้ำตามันลบเลือนไป สักวันก็คง เข้าใจ